เรียกได้ว่านักร้องหนุ่มคนนี้กลับมาเมืองไทยไม่กี่ครั้ง ก็ได้รับพลังความรักจากเหล่าอากาเซ่อย่างล้นหลามเสมอสำหรับไอดอลเกาหลีสายเลือดไทย แบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม got seven ที่ปีนี้บินมาทำงานที่ไทยแบบรัวๆเลยทีเดียว ล่าสุดแบมแบมได้บินลัดฟ้ามาร่วมงานอีเวนท์ที่ไทย ในฐานะพรีเซนเตอร์ในงานเปิดตัวครั้งแรกของโลก All New Toyota Yaris Ativ ณ Toyota Alive Space บางนา งานนี้งานแทบแตกเหล่าอากาเซ่มารอให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่น ซึ่งทันทีที่แบมแบมปรากฏตัว เหล่าอากาเซ่ทีมแม่และทีมแฟน ต่างพากันกรี๊ดสนั่น โดยศิลปินหนุ่มได้ทักทายแฟนๆ อย่างเป็นกันเอง จากนั้นก็ได้ร้องเพลงและร่วมถ่ายรูปกับผู้โชคดีภายในงานอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ หนุ่มแบมแบมยังแอบ spoil เหล่าอากาเซ่ด้วยว่าเดือนตุลาคมนี้แฟนๆ จะได้เจอกับเขาอีกแน่นอน ซึ่งจะเป็นตารางงานสุดท้ายที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยในปีนี้ ก่อนที่จะหยุดพักสักระยะ เพื่อเตรียมตัวกับอะไรบางอย่าง ซึ่งเจ้าตัวได้อุบเอาไว้ก่อนว่าจะเป็นอะไร แต่ยืนยันว่าจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งการ comeback ครั้งหน้าจะไม่ใช่แบมแบมคนเดิมอีกต่อไปทำเอาแฟนๆส่งเสียงกรี๊ดถล่มเลยทีเดียว